สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เลขนะคะ เด่นบนนะคะ เทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ เด่นบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะงวดที่แล้วลงให้นะคะก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไกด์ไลน์ก่อนค่ะอันนี้แอดยกตัวอย่างมาตั้งแต่งวดที่ออกสามห้าสองค่ะในงวดนี้ชนที่สาม กันแปดหนึ่งแปดหกศูนย์หนึ่งศูนย์หกทำไมถึงต้องมีตัวกันนะคะเพราะว่าบางงวดน่ะชนแล้วไม่มานะคะกรณีที่ชนหนึ่งตัวจะมีตัวกันสี่คู่ชุดโตนะคะถ้าชนสองตัวนะคะจะมีตัวกันนะคะหนึ่งคู่ชุดโตนะคะงวดนี้ออกมาที่สามห้าสองนะคะก็เข้ามาตัวชนนะคะสาม งวดต่อมานะคะชนกันสามตัวเลยนะคะเก้าหนึ่งสี่เราจะได้เป็นเลขเด่นนะคะออกมาที่สามเก้าสองเข้ามาที่เก้างวดนี้นะคะชนที่สองกันศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ด ผลรางวัลออกมาที่สองสี่หกนะคะก็เข้ามาตัวชนนะคะสอง งวดต่อมานะคะไม่ชนจับคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามเจ็ดสามเก้าสามสองหกเจ็ดหกเก้าหกสอง ในกรณีที่ไม่ชนนะคะจับคู่จะได้ทั้งหมดเก้าคู่ชุดโต๊ดนะคะออกมาที่สามสองสี่นะคะเข้ามาคู่ชุดนะคะโต๊ดนะคะสามสองแล้วงวดที่ผ่านมานะคะเป็นการเลือกสูตรมาลงนะคะตามความชอบส่วนตัวนะคะแอดชอบสองนะคะมีสมาชิกถามแอดนะคะว่าแอดลอยอะไรดีก็คือวิ่งอะไรนะคะข้างบนนะคะแอดก็ชอบแอดก็บอกไปว่าอ่าถ้าตามสูตรเก่าเนี่ย ก็ต้องวิ่งแปดนะคะแปดเนี่ยก็มาได้ที่ร้อยหรือว่าหลักหน่วยนะแต่ว่าถ้าจะต้องเลือกนะตัวที่ชอบจริงๆนะคะในงวดที่ผ่านมานะแอดก็ชอบที่สองนะก็เป็นเหตุผลนะว่าแอดเลือกมานะคะสูตรนี้นะคะให้ชนสองนะคะตามความชอบส่วนตัวนะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่ แปดนะคะ แปดห้าสองนะคะก็เข้ามาที่สองนะคะหลักหน่วยนะคะในงวดนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูกันนะคะ สูตรงวดนี้นะคะว่า จะได้ที่ตัวไหนนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็แอดเดาผิดหลักสิบนะคะเพราะว่าตัวที่แอดให้วัดดวงนะคะ ของ วี ไอ พี เนี่ยจะเป็นคู่ชุดนะคะ ตรงหลักแล้วนะคะก็ก็คือให้หลักร้อยเนี่ยแปดนะคะ หลักหน่วยเนี่ยสองนะคะแต่ว่าหลักสิบเนี่ยแอดเลือกไปที่เก้านะคะคู่ชุดวัดดวงคือแปดเก้าสองนะคะก็ผิดหลักสิบนะคะ ก็น่าเสียดายนะคะ เรามาดูนะคะสูตรนี้นะคะเดินหกสิบหกงวด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สองสี่เจ็ดนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ แปดห้าสองค่ะเข้ามาที่สอง สูตรเราจะใช้หลักแสนสี่ครั้งหลักหมื่นหน่วยบนสี่ครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าคงที่แปด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดนะคะเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะคะเราจะได้นะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะสองสี่เจ็ด ก็สูตรไหนนะคะที่แอดลงให้นะคะ เพื่อนๆสามารถแคปไว้นะคะแล้วก็เอาไปทำก่อนได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องรอแอดนะคะเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะคะแอดก็ ป่วยบ่อยนะคะสุขภาพนะคะไม่ค่อยดีนะคะฉะนั้นก็ เดี๋ยวได้ลงคลิปให้เดี๋ยวไม่ได้ลงนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะฉะนั้นสูตรไหนที่แอดให้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะแคปไว้นะคะเวลาที่แอดไม่ได้ลงคลิปให้เนี่ยเพื่อนๆนะคะจะได้มีสูตรนะคะเอาไปใช้นะคะทำทำได้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าแอดบอกสูตรอยู่แล้วนะคะว่าวิธีการทำนะ อ่า คือทำในลักษณะแบบไหนนะคะสามารถเอาไปทำล่วงหน้าก่อนได้เลยนะคะสูตรที่สองเนี่ยเดินหกสิบหกงวดนะคะ งวดที่ผ่านมาเด่นที่ศูนย์สองห้านะคะผลรางวัลออกมาที่แปดห้าห้าสองนะคะในงวดนี้เข้ามาสองตัวนะคะสองกับห้า สูตรเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่นร้อยบนสามครั้งสิบบนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สองแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามเราจะได้นะคะ เด่นบนในสูตรที่สองค่ะแปดศูนย์สาม เดี๋ยวเราไป จับคู่นะ สูตรที่หนึ่ง สองสี่เจ็ด สูตรที่สองแปดศูนย์สามนะในงวดนี้น่ะ ตัวเลขนะไม่ได้ชนกันนะไม่ชนกันเราก็สามารถนะจับคู่ชุดโต๊ดนะ สองแปดสองศูนย์สองสามสี่แปดสี่ศูนย์สี่สามเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามนะคะเก้าคู่ชุดโต๊ดเนี่ยนะคะเพื่อนๆนะคะชอบไหมนะคะคิดว่าสูตรจะยังเดินต่อไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในชุดนี้เนี่ยถ้าเราไปดูนะคะ ชุดที่แอนนะคะลงเป็นเด่นบนนะคะ ชุดนี้ให้เนี่ยมีชุดไหนนะคะที่อ่าอยู่ในคู่ชุดโต๊ดไหมเนี่ย อ่าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ มีหนึ่งเก้าสี่ชุดนี้ไม่มีนะคะหนึ่งเก้าห้าก็ไม่มีนะคะหนึ่งศูนย์สี่นะคะก็จะมีชุดนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ไฮไลท์ชุดที่ตรงกันให้ไว้ก่อนนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ชุดโต๊ดนะคะสามศูนย์สี่เนี่ยนะคะ สี่สามนะคะ ผู้ชุดโต๊ดสี่สามก็จะมีนะคะสามเก้าสี่นะคะ แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดสามก็จะมีนะคะแค่ ชุดโต๊ดชุดนี้นะคะสี่ศูนย์กับสี่สามนะคะที่อยู่นะคะในอ่าสองสูตรที่แอดลงให้นะคะ ในเด่นบนนะคะก็อยู่ในชุดเดียวกันนะคะให้เพื่อนๆเอาไปเลือกพิจารณาก่อนนะคะสำหรับอ่าสองคู่ชุดนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ